ยังไง ได้ยังไง มึงมาได้ยังไง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ตาย
เออพี่ครับเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ย โคตรดีอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้
An ally has been defeated.
Sing, sing, sing.
You have defeated an enemy.
Oh, oh, oh. Where shall I start first?
พูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
First blood.
เปิดบึ้ม
Defeated.
What?
Oh, oh, oh. Where shall I start first? The anticipation is killing me. Mm. Savor the moment. Harder, harder.
ช่วยด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ถ้าจะเอาก็เข้ามากันให้หมด
Nice.
มีพี่ด้วยเหรอ แต่กูมีปืน ไอ้เหี้ยแต่ลืมไปว่ะ ปืนกูไม่มีลูกว่ะ ซะเมื่อไหร่ล่ะไอ้เหี้ยปืนกูอ่ะเบอร์เก้าไอ้สัตว์ยิงมึงทะลุถึงดาวอังคารเลยเว้ยเอกสัสๆเลยนะมึงอ่ะ
ทำไม
ทำไมแล้วยังไงต่อ
ทำไมแล้วไงต่อทำไมแล้วไงต่อ
ทำไมแล้วยังไงต่อ
แล้วทำไมล่ะยังไงต่อโอ๊ยจะอะไรนักหนาไอสัตว์จะได้สู้กันสักทีไหมอีเหี้ย
Chiến đấu để bảo vệ.
Magic pervades everything. Water is the origin of all life.
你吃饭了吗？我是泰国人，康怡康怡是小米，华为深圳广东วัดเซาหลิน
Nothing can stop the raging sea. You can't fight the tide.
อะไรนะ ไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ถ้าพี่ๆเป็นสัตว์ พี่ๆอยากเป็นสัตว์อะไรกันครับ
ผมอยากเป็นแองกี้เบิร์ดครับ
You have defeated an enemy. Enemy
ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่อยากจะทะเลาะอะไรกับเธออีกแล้วล่ะ
อืม
คำว่าอืมเนี่ยแม่งเจ็บนะ
เรื่องของ
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
Defeat.
What the fuck is this piece of shit?
เปิดตาที่สาม
โอ้ยสัตว์เอ้ยใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะให้กูรู้นะว่าอย่าเอาให้ตายเลย
You have defeated an enemy.
ถูกโจมตี
An ally has been
ทำไมต้องมาขัดขวางกันด้วย
defeated.
You have defeated an enemy. Bloodbath. You have been defeated.
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ
รายงานตัวกันหน่อยสิ
เทพซ่าโลบอกมาแล้วเพื่อน
ดีมากฐานเทพซ่าเลยสองตัวที่เหลือล่ะฮะสวัสดีครับสวยแม่ได้ยินเสียงแล้วก็อุ่นใจขึ้นมา ปาร์ตี้ที่ perfect ที่สุดในจักรวาลไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ใส่หมวกขาวตัวตึง Free Fire ตัวซ้ายไว้เรื่องเจอเบอร์ค้าสวยๆส่วนเทพซ่าใน Blox Fruits แม่งโคตรรวย ส่วนตัวกูกรอกน้ำให้แม่แป๊บเฮ้ยหยอกทุกคนพร้อม
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Dominating. Double kill.
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
An enemy has been defeated.
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาดสำแดงวิถีแห่งนินจาพริ้วไหวอย่างสายลมอ่อนโยนเหมือนป่าไม้
Sing
โย
Sing, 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 sing. Thanos in the end. Sing, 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 sing. Way is that in the game? Sing, sing. Sing, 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 sing.
Oh my god! Wow!
You have defeated an enemy.
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็น
นี่มันเพลงของคิวเลนไม่ใช่เหรอครับพี่
ใส่จงเลิกได้เลิกนะในการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลนนายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วกูบอกว่า วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะแมวเขียว เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียด
Shut down. Mega kill.
สุดยอดเลยฮะ Coming soon
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งหน่อย แล้วกูบอกว่า we
เอ้าพี่เฮ้ยพี่ พี่ พี่เป็นไรครับพี่ เป็นไร พี่เป็นไร ไม่ต้องเสือก
เสียงหมาเด็กเป็นยังไงหรอคะ
หมาเด็กเฮียอะไรกูหมาบ้าเดียวดาย
Team has destroyed a tower.